อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าๆค่ะเพื่อนๆ เข้าสวนกับป้าส้มอีกแล้วนะคะ พามาดูสวนผักป้าส้ม บ้งกินอ่ะ อุ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย คะน้าดูแขนงคะน้าของป้าส้ม ไม่รู้ปรับเสียงมันอยู่ตรงไหนอะค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าป้าส้ม เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งค่ะ คะน้าก็งามแล้วนะคะ <coughs> สวยไหม ตอนนี้ป้าส้มกะว่ารอให้ต้นกล้าผักที่ป้าส้มกล้าไว้ให้มันงามขึ้นกว่านี้ก่อนนะคะ เราถึงจะถอนต้นเขาทิ้ง ถอนคะน้าทิ้ง วันนี้ป้าส้มชวนเข้าสวนอีกแล้วอะค่ะ พามาดูกล้าต้นหอม หอมแบ่งของป้าส้มนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมป้าส้มปลูก รู้สึกว่าจะปลูก ป้าเราปลูกวันที่เท่าไหร่นะป้าเดือนที่แล้วอะ หอมเนี่ยเราปลูกวันที่เท่าไหร่นะป้าจำได้ไหมก่อนที่ฉันจะไปเที่ยวอะ วันที่2 กุมภาเนาะป้าเนาะ เพราะว่าฉันไปเที่ยววันที่6เนาะ วันที่2 กุมภานะคะเพื่อนๆเนี่ยป้าส้มสั่งทางเฟซมาปลูกนะคะเขาเป็นหอมแบ่งพันธุ์ เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะพันธุ์กินดอกอะค่ะ ส่วนอันนี้ผักตอนแรกป้าส้มคิดว่าเป็นหญ้านะคะ แต่มันไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าผักสีเสียด ผักมันจะรสขมๆอะที่เขาไปใส่อ่อมใส่อะไรนะคะ ส่วนนี้ก็ก้าแมงลัก เพราะว่าป้าส้มปลูกแมงลักแล้วมันปลิวไปทั่วเลยค่ะ เม็ดแมงลักมันก็ตกลงมาใส่เนี่ย เดี๋ยวจะถอนย้ายออกไป เพราะว่ามันจะทำให้ต้นหอมไม่งามนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวนผักตอนเช้าๆนะ เห็นไหมหอมพันดอกนี่เขาจะออกดอกเรื่อยๆนะคะ แต่ป้าส้มจะไม่ให้เขามีดอกนะ เดี๋ยวจะเด็ดดอกเขาออก เพราะว่าต้องการให้เขาต้นใหญ่กว่านี้ค่ะ ป้าส้มจะให้เพื่อนๆดูระหว่างปลูกใส่ถุงกับปลูกใส่กระถางนะคะ เหมือนมันร้อนมากอะดูกระถางมันจะเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวป้าส้มจะเปลี่ยนเทออกแล้วก็จะเอาดินในกระถางเนี่ยใส่ถุงนะคะ เพราะว่ามันไม่งามอะปลูกใส่กระถางอะ เนี่ยเห็นไหม มัน ร้องแรงร้องแรงล่อแร่ลูกบ้านเดิดเนี่ย มันไม่งามเลย เดี๋ยวจะถอนออกแล้วจะเอาดินเขาใส่ถุงแล้วก็จะไปปลูกอย่างอื่นนะคะ ส่วนมุมนี้ก็เป็น ต้นแคล เขาเรียกอะไรวะเนี่ยต้นไอเนี่ย ป้าส้มสั่งมาทางเน็ต ทางเฟซนี่แหละ เขาเรียกอะไรนะเพจของเขาก็คือสวนพอเพียงอะไรนี่แหละประมาณนี้แหละ เขาจะให้มา 4-5 สายพันธุ์นะคะมีสีม่วงแคลใบหยิกแคลอะไรเนี่ยไดโนแคล แล้วอะไรอีกเนี่ย แคลเรดออซ่าอะไรเงี้ยแล้วก็แคลแดงแคลม่วงแคลใบหยิก ป้าส้มเพาะพันธุ์ไว้เยอะมากเลยป้าส้มจินตนาการสวนตัวเองแล้วจะทำเป็นชั้นๆมีโครงการระยะยาวที่จะทำที่จะเสียเงินอีกแล้วเดี๋ยวจะให้ช่างมาทำชั้นวาง ถุงปลูกนะคะเพราะว่าป้าส้มมีที่อันน้อยนิดที่หน้าบ้านป้าส้มเนี่ยเห็นไหม แต่มันก็มีความสุขนะคะเราจัดมุมมุมหนึ่งเมื่อก่อนป้าส้มเป็นคนชอบดอกไม้มาก กล้วยไม้แพงขนาดไหน ป้าส้มก็ซื้อนะคะแต่ตอนนี้ป้าส้มไม่ซื้อดอกไม้เลย จะปลูกผักไว้กินอย่างเดียวยิ่งช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยเราไม่ต้องได้ซื้อเลยค่ะผัก เห็นไหมนี่คะน้าของป้าส้ม อวบๆเดี๋ยวจะเก็บไปผัดละ ความจริงใบคะน้าปลอดสารของเราเนี่ยเรากินกับน้ำพริกก็อร่อยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็อีกมุมหนึ่งสวนป้าส้มค่ะ ตรงนี้ใกล้ๆต้นมะม่วงจะมีพริก ขี้หนูสวนนะคะมือเปื้อนหมดแล้วป้าส้ม พริกขี้หนูสวน เนี่ยหอมนะคะเม็ดเล็กๆอย่างเงี้ยหอมๆค่ะ แล้วก็นี่เพื่อนๆเห็นไหม ผักหอมแย้ของป้าส้มนะคะ หว่านไว้ตรงนี้มันก็รอดอยู่นะคะ คนเหนือเขาจะเอาไปใส่แกงแค หรือไม่ก็แกงหน่อไม้นะคะเพื่อนๆมันไม่ใช่ผักชีนะ มันคือผักหอมแย้นะคะ ส่วนอันนี้ผักขม แล้วนี่ก็ผักกูดนะคะใบผักกูดป้าส้มปลูกความจริงผักกูดนี่ป้าส้มเอามาจากนู่นอะอำเภอปายแม่ฮ่องสอนมาปลูกแล้วมันก็กระจายไปทั่วนะคะ ส่วนตรงนี้ก็หน่อไม้ฝรั่งนะคะเอามาจากเชียงใหม่พอดีขุดต้นมาจากเชียงใหม่ด้วยสี่กอรู้สึกว่าจะเหลือแค่3กอนะคะอีกกอหนึ่งไม่รอดค่ะ อันนี้หน่อไม้ฝรั่งสีม่วงนะคะ ความสุขเนาะ คนชอบปลูก คนชอบปลูกนี่จะเข้าใจเลย แต่ถ้าคนไม่ชอบเขาก็จะบอกว่าไร้สาระนะคะ แต่คุณเชื่อหรือเปล่าว่าการไร้สาระของพวกคนชอบปลูกนี้ประหยัดเงินได้เยอะมากนะคะ สิ่งไหนไม่จำเป็นได้ซื้อเราไม่ต้องไปเสียตังค์ได้ซื้อเลยค่ะ เราปลูกกินเองพื้นที่อย่างน้อยนิดเราก็มีผักไว้กินแล้วค่ะ สวยนะ นี่ใกล้จะได้กินก็ต้น
ส่วนนี้ละ
ผักสมุนไพรของป้าส้มที่ป้าส้มปลูกไว้อะ <coughs> นี่สะระแหน่ก็ขึ้นแล้วนะคะโอ้ยรถกับข้าวมาแล้วขึ้นช่ายเวลาเราจะทำต้มจืดทำอะไรเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อนะคะหอมต้นหอมก็มี ต้นนี้ก็มีเราประหยัดเงินไปเยอะเลยค่ะแล้วก็มี ผักไผ่ด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามารับชมนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ป้าส้มซื้อกับข้าวก่อน